วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 กองกำลังผาเมือง โดยกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 จัดกำลังพลร่วมกับตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่ทำการตั้งจุดตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตาม พ.ร.บ. ป่าไม้ บริเวณหน้าร้านแสนตอเกษตรภัณฑ์ หมู่ 4 ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ตรวจพบรถกระบะสีขาวบรรทุกท่อนไม้มาเต็มหลังรถ จึงได้เรียกทำการตรวจสอบ พบเป็นไม้ประดู่จำนวน 3 ท่อน หน่วยจึงได้นำควบคุมตัวผู้ต้องหา พร้อมของกลางส่งสถานีภูธรน้ำปาด ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน